สวัสดีครับหมอตู่จักรินทร์นะครับ มาดูน้องมินเนาะผ่าไปแล้วห้าวัน
จ้ะ ค่ะ ห้าวันนะคะหมอค่ะ
เออ
เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์หลังการผ่าตัดก่อนที่จะ
อ่าให้ดู
ดูตัวจริงจากน้องมินนะคะ
ให้ดู
เอ๊ะหมอเอ่ออ้างถึงปัญหาเดิมของน้องมินก่อนนะคะ
ก็ ก็ของน้องมินเนาะเต้านมที่ขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับตัวแล้ว
เหมือนเหมือนที่หมอเคยบอกว่าเทียบกับตัวมันเกือบคัพ C เลยเพราะน้องตัวเล็กจิ๊ดเดียว
แล้วเราตัดไปข้างนึงสามร้อยกว่าเออสามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ กับสามร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สามร้อยคือสองข้างเนี่ยไซส์ต่างกัน
แล้ว แล้วเอ่อผิวหน้าอกกระชับไหมคะหมอ
คนที่ผิว
เสียนิดหน่อย
ย้อยนิดหน่อยใช่ ผิวเขาจะบางแล้วก็ยืดนิดหน่อย
ค่ะ แล้วเหมือนเหมือนก่อนที่น้องจะมาเจอหมอตู่น้องเขาก็กังวลเนาะว่าเอ๊ะโดนแผลยาวแน่เลย
ก็ ใช่ใช่แล้วก็ฐานเต้านมค่อนข้างต่ำมากคนนี้ฐานอยู่นี่เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเคสนี้ถ้าผ่าแผลปานนมยังก้ำกึ่งเนาะแต่อันนี้หลังผ่านไปเดือนไปไปห้าวันปรากฏดีเลย
จ้ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์หลังการผ่าตัดก่อนเนาะหมอตู่เนาะ
ใช่ก็ คนนี้เนาะของน้องมินที่ในห้องผ่าตัดที่บอกมีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าเลือดหยุดยาก
อ่ะมันแปลว่าอะไรนะคะหมอตู่คะ
ปกติเวลาเราผ่าตัดไปเนี่ย
จ้ะ
เราจะรู้เลยว่าอันนี้เลือดเลือดหยุดปกติเลือดออกปกติเลือดออกผิดปกติ
จ้ะ
แต่ปกตินะเราจะตรวจไอ้ตัวความเข้มข้นของไอ้การการแข็งตัวของเลือดเนาะ
ค่ะ จ้ะ
พวกนี้มันจะตรวจได้ระดับหนึ่งแต่มันจะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มคล้ายๆเนี่ย
เหมือนน้องมินใช่ไหมคะ
อาจจะกินพวกอาหารเสริมอะไรมีอะไรพวกนี้มาบ้างนะเพราะบางตัว
ก็คือเลือดแข็งตัวยากประมาณนี้ไหมคะ
เอ ออาจจะว่าแข็งตัวยากได้หรือว่าอาจจะ
ออกง่าย
หยุดยากใช่เวลาเราเราผ่านเราจะรู้ละว่าอันเนี้ยมีมีปัญหาเลือดเลือดเลือดออกนิดหน่อยเพราะนั้นในใน
ค่ะ
top surgery ที่พูดเสมอว่าเวลาผ่าตัดเนี่ยถ้าเลือดออกปุ๊บเนี่ย
อืม
ผลเทียบจะไม่ได้เลยนะเพราะว่าเวลาเลือดออกเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดพังผืดเกิดการอักเสบเกิดการล้างเพราะนั้นของเราผ่าตัดแผลแทบจะไม่ออกเนาะปกติผ่าตัดใน
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
โอ อาร์ ก็จะมี record ไว้เนาะ
ค่ะ
ทั่วไปก็ออกประมาณนัก
โอ อาร์ คือห้องผ่าตัดใช่ไหมคะหมอตู่คะ
เออออกประมาณนักไม่เยอะประมาณข้างสิบซีซีก็ก็ถือว่าเยอะละเออ
สิบซีซีเคสอื่นสำหรับหมอตู่เนาะตัดหน้าอก
ใช่ ของน้องมินนี่ประมาณสักสามสิบกว่าซีซี
คือเยอะที่สุดใน record ของหมอแล้ว
ไม่ไม่คือ
เหรอคะ
คำว่าคำว่าเยอะของผมเนี่ยคือเยอะที่จะก่อให้เกิดปัญหาในการทำให้แผลมันเกิดพังผืดเกิดอะไรเยอะ
แต่ไม่ได้เยอะที่จะสร้างปัญหาอะไรให้คนไข้เนาะก็ยังไร้ถุงระบายเลือดเหมือนเดิม
อ๋อไม่ไม่ปกติปกติ ใช่ใช่ใช่บางทีเวลาเราพูดว่าเสียเลือดเยอะเนี่ยถ้าเสียเลือดเยอะในในในทางการแพทย์นี่คือเลยว่าส่วนมากก็คือเวลาเขาจะเอาเลือดออกจากตัวเนี่ยเขาจะดูดไม่ไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ อ่า
เหมือนเราไปบริจาคเลือดเนี้ยก็จะดูดไปประมาณสักสามร้อยห้าสิบสี่ร้อย
โอ้
อ่า
เยอะกว่ากันเยอะเลย
นึกออกไหม พวกนี้กลับบ้านได้เลยพอบริจาคเลือดเสร็จกลับบ้านไปแต่ถ้าเราเสียเลือดเยอะเกินสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะเริ่มมีอาการแล้วชีพจรเต้นเร็วอะไรแต่ถ้าจะช็อกก็คือส่วนใหญ่ก็คือสิบห้าประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดคนตีคนน้ำหนักประมาณหกสิบเจ็ดสิบเอาตีสักห้าลิตรเนาะ
ค่ะ อืม จ้ะ
ก็จะเสียไปประมาณสักลิตรลิตรกว่าอาจจะลิตรครึ่ง
ซึ่งของน้องมินปกติดีแล้วน้องมินเขาก็กลับบ้านเดินอะไรของเขาได้ปกติเนาะหมอตู่เนาะ
อ๋อได้ก็บางคนได้สงสัยว่าทำไมน้องมินเลือดออกเยอะแล้วให้กลับบ้านได้
<laughs>
อย่างที่บอกอะไปบริจาคเลือดเนี่ยดูดทีสามร้อยสี่ร้อยซีซีอะกลับบ้านได้เลยเพราะนั้นไอ้บีบ
ค่ะ
ผ่าในห้องผ่าตัดสักสามสิบสี่สิบซีซีเนี่ยคือถ้าถ้าผ่าทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าเล็กน้อยนึกออกไหมครับถ้าถ้าตัดมะเร็งเต้านมหูเบเลือดออกแค่สามสิบสี่สิบคือเล็กน้อยมาก
ค่ะ จ้ะ
แต่พวก cosmetic ไม่ได้
โอเค
เออถือว่า
งั้นอันนี้เคลียร์เนาะ
อ้าวมาดูอันนี้ใช่
มาดูผลลัพธ์กันดีกว่าเพราะว่า
ก็วันนี้มาดูเลือดออกกันสักซีซีมีน้ำออกหยุดมาแล้วเออ
อ่า มาดู TikToker คนดังตัวจริงนะหลังผ่าตัด
เป็นไงครับเรียบสนิทเลย
อันนี้กี่วันนะหมอตู่
ห้าวัน
ห้าวันหลังการผ่าตัดนะคะ
พวกนี้ก็จะมีรอยช้ำๆนิดนึงนะครับ
ขอดูรอยแผลใกล้ๆนะหมอตู่เนาะ
เพราะที่เลือดหยุดยากแต่ปกติพวกนี้ถ้าเราเห็นในห้องผ่าตัดปุ๊บเราจะจัดการปัญหาเลย
จ้ะ
อ่าพวกนี้ถ้าถ้าไม่จัดการปัญหาเสร็จปุ๊บหลังผ่าตัดเลือดมันก็จะไปออก
ค่ะ ค่ะ
มากขึ้นใช่ไหมครับเหมือนที่เราใส่ขวดเราเห็นถือขวดเนี่ยมันก็จะมีเลือดแดงๆเข้มๆอยู่ในขวดเลย
ค่ะ จ้ะ
เนาะวันนี้ออกมันก็เป็นสีจางจางเออ
อันนี้ก็คือหลังการผ่าตัดรอยแผลอยู่ตรงรอบๆปานนมใช่ไหมคะหมอตู่คะ
ใช่ อันนี้เรียบเรียบสนิทเลย
ของน้องมินยังไม่ได้ลดขนาดหัวนมเนาะ
อ่ารอ
ซึ่งเดี๋ยวรอติดตามชมกับน้องมิน
อันนี้ลดลดปานนมไว้เฉยลดปานนมไว้เฉย
เรื่อยๆ คำว่าลดปานนมคือก่อนหน้านี้เอ่อเราอาจจะมีปานนม
อ่ะใหญ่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 
ใหญ่กว่านี้เนาะหมอก็พยายามลดให้เป็นเหมือนของคุณผู้ชายเลย
ใช่
อันนี้ผลลัพธ์หลังการผ่าตัดของน้องมินหมอค่อนข้างพึงพอใจไหมคะ
โอ้ดีเลย
ดีเลยเนาะ
ห้าห้าวันอันนี้ถือว่าดีมาก
ค่ะ แล้วสำหรับน้องมินนะคะ เจ็บไหมเอ่ย
ไม่เจ็บเลยครับ
อันนี้คือน้องมินอยู่ อยู่ที่โรงแรมอยู่ที่บ้านตลอด แล้วแค่มาติดตามอาการเนาะน้องมินเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้หมอให้ดู เอ่อ ในกระจกแล้ว เห็นตัวเองจากตัวจริงๆแล้วเนาะ มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างลูก
ชอบมากครับ <chuckles> พอใจมาก
ชอบมากเนาะแล้วก็ พอดีพี่อยากจะให้น้องมินรีวิวว่าจริงๆแล้วน้องมินมีหน้าอกขนาดใหญ่ อาจจะผิวเสียนิดนึง
ครับ
เออเดี๋ยว
แล้วก็กังวลแผลยาวใช่ไหมลูกค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูนะขาเต้านมเขาคนเนี้ยข้างบนอยู่เท่านี้เลยเนี่ยในรอยเลือดเส้นที่ว่าน
จ้ะ ค่ะ
นมนี้ข้างล่างอยู่นี่เลย
ค่ะ
นี่คือระยะที่เต้านมเขาอยู่เพราะนั้นถ้าเทียบกับตัวใหญ่มากสองข้างชิดกันเลย
อืม สำหรับทรงอกของน้องมินนะคะ หมอถึงจะเป็นคนไข้ตัวเล็กเนี่ย สมมติว่าผ่านไปสัก สองสาม เดือนแล้วน้องแบบโอ้โหฟิตออกกำลังกายเล่นกล้ามเหมือนคนไข้หมอทั่วไปนะ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว อันนี้เขาไม่น่าจะมีกล้ามที่แขนดีอยู่นะแต่กล้ามอกไม่ได้
อันนี้อารมณ์ประมาณน้องจิ๊กได้ไหมคะ ตัวเล็กๆแบบนั้นเลยไหมที่แบบพอตอนนี้เล่นแบบกล้ามใหญ่เลย
โอ้น้องจี๊น้องจี๊บ น้องจี๊บตัวเล็กกว่านี้ตัวผอมมากใช่เขาฝึกได้ดีมากฝึกได้ดีมาก
เอาตัวเล็กกว่าน้องมินอีก อันนั้นเขาคือเขาวินัยในการออกกำลังกายเป๊ะๆเลยใช่ไหมคะ
วินัยดี เทคนิคดี
ค่ะ
เออทุกอย่างมันถึงจะขึ้นได้เลย
ตอนนี้ตัวตัวแบบใหญ่จนหมอตัวบอกว่าหมอหมอยังอายเลยเนาะ
ผู้ชายสู้ไม่ได้
น้องมินก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ทำได้
ก็คือทรงอกเขาสวยอยู่แล้ว
ใช่
เนาะ ก็เดี๋ยวติดตามอาการไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฝากหมอฝากร้านให้น้องมินหน่อยค่ะ ว่าช่องอะไรนะคะ ใครสนใจอะไร
ขายเลยนะซีรั่มเนาะ
เซรั่มผม
เซรั่มปลูกผล ดูว่าได้ผลหรือเปล่าดูเลย <laughs> ดูคิ้วก่อนนี่คิ้วชนกันละนี่ขอโทษนะครับดูลายผมโอ
ค่ะ ได้ข่าวมีค้นสั่งซื้อเยอะเลยที่โรงพยาบาลเรา
ไม่ลายผมก็จริงแต่ที่ Amazing ที่สุดว่ามันได้ผลคือจอเนี่ยแหละ
จอนมันมันยังไงนะคะหมอ
โอ้โห ผมว่ามันมันปลูกยาก
อ่า
ที่ให้จอนขึ้นนึกออกไหมไอตัวคิ้วกับตัวพวกเนี้ยตรงเนี้ยขึ้นขึ้นได้อยู่แล้วแต่การที่มันจะขึ้นจอนได้เนี่ยเออมัน
ค่ะ จ้ะ หมอจะ test ด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ น่าจะใช้ได้ผลดีนี่ขึ้นมาถึงนี่เลยนะ
<laughs> ค่ะ
ซึ่งโหยากมากนะครับที่ปลูกจอนได้ได้ยาวเลย
ช่อง TikTok ของน้องให้เอ่อแฟนคลับของหมอหลาย
อืม
ๆ ท่านที่แบบโอ้ตอนนี้เอ่อ trans man ก็
อ่าใคร
ถ้าแบบ take ฮอร์โมนเนาะผม
ใครสนใจที่
ผมบางใช่ไหมหมอ
ใช่มีหนวดมีเคราโดยไม่ต้อง take ฮอร์โมนเลยเนาะอ่าอันนี้คือไม่ไม่ได้ take ฮอร์โมน
อันนี้คือแก๊ง trans man ของหมอซื้อได้เลย
ใช่
ค่ะ
มีหนวดเคราขึ้นโดยที่ไม่ต้อง take ฮอร์โมน
จ้ะก็คือช่องของน้องมินคือสั่งสินค้าได้ตรงนั้นช่องมินมินเองถูกไหมลูก
ใช่ ใช่เป็นเป็นทางเลือกอีกทาง
ถูกครับ
ค่ะ เป็นทางเลือกอีกทางเนาะแล้วก็ถ้าแบบดียังไงก็รีวิวให้หมอตู่
ทางเลือก ใช่ ส่วนส่วนใหญ่ของทางเนี่ย
รีวิวน้องมินได้
เล่นเล่นกล้ามเนี่ยขึ้นอยู่แล้ว
จ้ะ
แต่ปัญหาคือเวลาเล่นกล้ามขึ้นแล้วที่ความเป็นชายอ่ะขนหนวดอะไรพวกเนี้ยมันจะขึ้นยากเลยเลยต้องไป take ฮอร์โมนเลย
โอเค
เออลองดูแต่บางคนที่ไม่อยาก take ฮอร์โมน
take ฮอร์โมนแล้วผมมันจะร่วงเหรอคะหมอเห็นเห็นแบบศีรษะบางอะไรเนาะ
ทางเลือก มีมี มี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 ส่วนเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ไม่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 ได้เป็นทุกคนมีมีบางส่วน
ก็สนใจ
แล้วก็ ที่เราเจอคือสิวขึ้น
จ้ะ
ที่ไปจรเต้นเร็วมีความปัญหาเรื่องหลอดเลือดหัวใจ
ค่ะ
แล้วเพราะนั้นอันนี้อาจจะเป็นทางเลือกอันหนึ่งที่ที่ค่อนข้างดี
สนใจก็สั่งกับน้องมินได้เลยราคาไม่แพง
อันนี้ทาทานานไหมกว่าจะขึ้นมานี่
ของมินมันชัดมากตอนห้าหกเดือนครับ
ห้าหกเดือนเนาะไม่นานนะใช้เวลาห้าหกเดือน
อ่าไม่นาน เออพอดีมีคนฝากมาสอบถามอะค่ะน้องมินเขาบอกว่าทาไปกี่กระปุกใช่ไหมหมอมันถึงจะเริ่มจะเริ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่
ห้าหกเดือนที่กี่กระปุกนะ
ห้าหกเดือนของมินมันประมาณหกเจ็ดขวดประมาณนี้ครับเพราะหนึ่งขวดใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือน
อ๋อ
แล้วแต่ว่าเราใช้เกิน
อ๋อก็คือทาเช้าเย็นประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่แต่เริ่มขึ้นจริงประมาณกี่เดือนที่เริ่มขึ้น
ช่วงเดือนสองเดือนแรกเริ่มผลออก
เดือนสองเดือนก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะแต่ห้าเดือนนี่คือจะเห็น
ครับ
ชัดขึ้นมาเลยเนาะ
ก็ไปกดตะกร้าที่ช่องมินมินเองได้เลย
อ่าโอ้ใช้ดีบอกด้วย
บอกว่ามาจากช่องหมอตู่เนาะ
เดี๋ยวให้พยาบาลของเราหลายคนใช้นะเพราะว่าเขาจะรวบผมใช่ไหมครับพอรวบผมเสร็จแล้วผาก
<laughs> พยาบาลจะจะรอคิวใช้เต็มเลย
หน้าผากมันจะเกิดขึ้น
เอ๊ะแต่ทาไปไม่ไม่ได้มีความมันมีอะไรใช่ไหมคะ ทาไปก็
ไม่มันไม่เหนียวครับก็ซึมเข้าปกติเลย
ไม่ผัด ได้เลย คุณพยาบาลพี่ๆพยาบาลทาก็ไม่ได้เหนอะหนะอะไรเนาะลูกเนาะโอ
ไม่ค่ะ
อันนี้มาตรฐานผ่านอย.แล้วนะ
เคค่ะ
ค่ะ
โอเค
ผ่านอย.หมดแล้วเนาะก็เอ่อช่วยกันอุดหนุนน้องมินได้เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวติดตามอาการครั้งต่อไป